きたような気がするんですけどね。
そうですか。
もうそろそろ出てくるんじゃないですか。
ブルーのユニフォーム、ユーリア・ブラッチャー、右から左をフォローしました。ストレート、ボディも。
ย้อนไปเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่เวทีมวยชั่วคราววิทยาลัยทองสุข ฉัตรชัยสาสกุลขึ้นชกป้องกันแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี กับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์แมนนี่ปาเกียว แม้ฉัตรชัยจะต้องเสียแชมป์โลกด้วยการแพ้น็อกในยกที่ แปด ในการแข่งขันไฟต์นี้ แต่ก็เป็นที่จดจำของแฟนหมัดมวย รวมถึงตัวแมนนี่ปาเกียวเองถึงกับเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ฉัตรชัยคือแชมเปี้ยนโลกที่ผมชกไม่โดนเลยแม้แต่หมัดเดียวตลอดการชก เจ็ด ยกจนกระทั่งถึงยกที่ แปด ผมเริ่มเห็นว่าเขาชักมีอาการเหนื่อยล้าแล้ว จนเมื่อผมต้อนเขาเข้ามุม แล้วจ้วงด้วยหมัดซ้ายเต็มแรงหมัดเดียว เป็นหมัดลัคกี้พันช์แท้ๆ จึงน็อกเอาท์และแย่งเข็มขัดแชมป์โลกจากเขามาได้ ฉัตรชัยเป็นแชมป์โลกที่เก่งกาจคนหนึ่ง ที่ผมชกด้วยยากที่สุดตลอดชีวิตการชกมวยเลยทีเดียว กว่า สี่สิบ ปีกับวงการหมัดมวยของฉัตรชัย เคยชกมาทั้งมวยไทย มวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย คว้าทั้งเหรียญทอง ซีเกม สองสมัย เหรียญเงินเอเชียนเกม มวยสากลก็เป็นถึงแชมป์โลก ในฐานะผู้ฝึกสอนก็มีรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ทั้งของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย และสยามกีฬาอวอร์ดการันตี ทำให้ฉัตรชัยหรือครูหนึ่ง อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดที่มี ด้วยการเปิดสาสกุลมวยไทยยิมค่ะ
เริ่มชกมวยตั้งแต่อายุ เจ็ดขวบ อยู่กับมวยมาสี่สิบกว่าปี สี่สิบกว่าปีมันก็รู้สึกว่า <laughs> มันไปไหนไม่ได้แล้วมันคือมันมันมีมันมีประสบการณ์มีการผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วมันทำให้เรามีความรู้เยอะ ถ้าเกิดเราไม่ไม่เอาตรงนี้มาเผยแพร่ให้กับ คนรุ่นหลังและคนต่อไปเนี่ยมันก็มันเหมือนกับเรา ไปจากจากวงการนี้ไปแล้วมันมันมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงอยากให้คนที่อยู่ต่อไปเราอยากเห็นอนาคตของเด็กที่เออบางคนอยากจะเป็นแชมป์โลกอยากจะเป็นแชมป์มวยไทยอยากอะไรแล้วแต่เราก็สามารถที่จะ เผยแพร่ประสบการณ์ของเราไปได้เราเราเอาใช้ประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตที่เราผ่านมาในการสอนไม่ได้ใช้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งเก่งอะไรแต่ว่าคิดว่าเราอยู่กับวงการมวยมานาน
สำหรับสาสกุลมวยไทยยิมรับสอนทั้งมวยไทยและมวยสากลนะคะ โดยเทรนเนอร์มากฝีมือและประสบการณ์ รวมถึงตัวครูหนึ่งเองก็มาสอนด้วยตัวเอง โดยที่นี่สอนตั้งแต่พื้นฐานรับรองว่าจบคอร์สเป็นมวยแน่นอนค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ายที่ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะครับ แล้วก็คุณครูใน basic ในเรื่องของมวยทั้งมวยไทยและก็สากลเยี่ยมมาก คือมาต่อยแต่ละคนที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาเรียกว่าสอนแบบไม่ผ่านๆคือต้องลงรายละเอียดว่าต่อยแล้วต้องสวยและต้องมีพลังมาค่ายนี้ได้เลย คนที่สนใจเรื่องของออกกำลังกายนะครับ คืออยากจะหุ่นดี มวยนี่เป็นการตอบโจทย์ที่ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยมวยสากลนะครับ ค่ายนี้พิเศษตรงที่ทั้งมวยไทยและมวยสากลวิธีการต่อยจะไม่เหมือนกัน และคุณครูเขาก็จะแยกกันนะครับ แล้วก็ basic แน่นอน คือถ้าออกจากค่ายนี้ไปสวยงาม อืมครับ
สำหรับผู้สนใจดูรายละเอียดได้ที่ Facebook สาสกุลมวยไทยยิมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด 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 หรือสมัครด้วยตัวเองที่สาสกุลมวยไทยยิม ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดทับสาม ค่ะ